ค่ะก่อนอื่นเขาก็ต้องไปฝ้ายไปเศร้าเบิ่งก่อนก่อนค่ะเนาะ ว่ากาเฮานี่มันเป็นจังได มันแข็งมันอ่อนบ่ ซึ่งปกติแล้วเดือนหนึ่งมันบ่ค่อยแข็งดอกพี่น้อง มันก็ยังจะอ่อนอยู่เด้คันเดือนหนึ่งเนี่ย เบ้าพื้นกาพอดีพอดีดำนี่เดือนหนึ่งกับอาทิตย์หนึ่งได้ยายท่อนมักพี่น้องนี่มันก็ยังอ่อนๆอยู่นี่พี่น้องเห็นปะ เห็นบ่แต่ว่าความยาวความหยังมันได้แล้วนี่มันยาวแห้งเลยเด้อค่ะพี่น้องกายายท่อนนี่นะ นี่ สวัสดีค่ะพี่น้องคลิปนี้ท่านสิพาพี่น้องมาเศร้าเบิงกาว่ากามันเป็นตลกไปมันพ่อลกไปมันเป็นจังใดล่ะก็บอกเคล็ดลับสำหรับคันผู้ใดแบบว่าอยากลกกาแล้วแต่ว่ากามันอ่อนมันอ่อนอยากลกเด้ยาวเลยนะแต่มาเป็นหยังเขาอัวแด้เขาเจ้าเตะแห้งมันสิบอบมันสิซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ เนท่อนสิมาบอกเทคนิคแล้วก็ยายท่อนเฮ็ดทุกปีค่ะพี่น้องทำทุกปีว่าเฮ็ดจังใดกาที่ยาวอัวอัวอยู่จังสีลางคนมันอัวอีหลีเด้อล่ะแม่นบ่เออมันยากเฮ็ดจังใดมันจังสิ ลกได้ดีแข็งเกเด้เตะปัวปัวอังซั่นนะคะพี่น้อง ก้อนสิลกกาเฮาก็ก้อนสิลกเฮาก็จะ สูตรมันเด้อพี่น้องเด้อแล้วเฮาก็ลกค่ะพี่น้องนี่ ลกไว้ ลกไว้ก่อนลวงหนามาซีมแหมพี่น้องมาซีมก้าอืม ลกไว้กาว่าเฮาสิลกก้าอยู่อีกสองสามมือทั้งหนานี่โอ้ยก้าเป็นหยังมันคืออ่อนแท้นอให้พี่น้องเฮ็ดสูตรนี่เด้อเห็นปะ นี่ พูดนะโอ้ยมันยาวแห้งเลยเด้อค่ะพี่น้องมันยาวมากเลยต้นนี้นะ นี่เพิ่นเอิ้นว่าซีมก้าไว้ โยก้าไว้เพิ่นว่า มีจักตากะเยาะเมื่อสุตาเด้อพี่น้องเด้อนี่นะ บัดนี้ อีกจักประมาณสองมื้อพี่น้องจังค่อยมาลกแท้ มาหลกจริงในการหลกไปดำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เพราะว่าหยังพี่น้องคันเขามีการการลกกาจังสิแล้วมันสิสะเทือน สะเทือนไปมันก็สิฮู้ว่าโอ้ยพี่การลกละตัวนี่แข็งให้เพิ่นลกดีๆก็น่าเคล็ดลับพี่น้องนี่ก็เฮ็ดทุกปียายท่อนก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ บ่ต้องย่อไว้หลายค่ะพี่น้อง ย่อไว้อันละกำ ให้ละกำสองกำกับพ่อค่ะ นี่โอ้ยบ่ได้เต่าคักๆ ในห้องก็ว่างแม่ไว้จังสิพี่น้อง อันนี้ถือว่าหลายเด้นี่ห้องก็ว่างแม่ไว้น้ำมูมันจังสิละ กะว่าอีกจักมือหรือว่าสองมือมาโลกบัดนี้รับรองกาสิซุ่มอ้ออ้ออ้ออยู่นี่พี่น้อง แข็งขึ้นมาทันทีเลยเป็นเคล็ดบ่ลับได้ยายท่อนเอามาบอกค่ะพี่น้องเห็นบ่นี่ ความยาวมันยาวมากแล้วแม้แต่ว่ามัน มันอ่อนเข้ามาเห็ดให้กระตุ้นให้ล่ำเขาเขาแข็งค่ะพี่น้อง เนี่ยซุ่มอยู่นี่อีกสองมือมันเต่าโลดนี่ดูทางเตะปวดปวดโลดพี่น้อง มีจักตาลกสุตาเด้อพี่น้องลกไว้ประมาณนี้เด้อ นะพี่น้องเคล็ดไม่รับยายท่อนมาบอกเขาสิได้กล้าเขาสิได้แข็งแข็งซุ่มหัวอัวนะคะพี่น้อง เอาไว้อีกคือกันค่ะพี่น้องยอดสุตาเลย เอาไปทำไมครับเพชรเป็นอยู่บอกครับ เยอะใส่หนามก็นะมันเป็นอหย่างเนี่ยนี่ออกไปเลย นี่พี่น้องลกไว้ประมาณนี้หรือว่าลกหลายก็นี่ก็ได้แต่ว่ายายท่อนเสียวจักกรรมก่อน
นี่ไว้ไว้เอาดอก
รับรองอีกสองมือมาลกแข็งเกเดพี่น้องเฮ็ดแบบนี้เด้อ